สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda City Sedan นะคะ เป็นรุ่น RS รุ่นท็อปสุดเลย สีขาวแพลตินัมมุกค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สีขาวแพลตินัมราคาสุทธิอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ สีขาวราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น RS เป็นรถที่ขวัญเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้คันนี้ขวัญจะนำขึ้นรถสไลด์นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะนำขึ้นรถสไลด์ ขวัญจะต้องตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถยนต์ ก่อนที่จะทำการส่งมอบนะคะ ตรวจเช็คในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งว่าครบทุกรายการหรือไม่ค่ะสำหรับ RS นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำ gloss black แบบนี้เลยนะคะ พร้อมมีสัญลักษณ์ RS อยู่ตรงนี้ค่ะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟแบบ LED นะคะ มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันค่ะ ก็คือไฟ daytime จะเป็นเส้นนี้นะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟแบบ LED นะคะ ไฟ daytime ก็เป็นแบบ LED มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED นะคะสำหรับรุ่น RS จะติดตั้งมาจากโรงงานเลย เราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย ถัดมาด้านนี้นะคะ ในเรื่องของกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำ gloss black นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้า ที่ขวัญเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับคันนี้มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตรอบคันเป็นแบบโมดูโลนะคะ ตรงนี้คือติดตั้งเรียบร้อยค่ะ เป็นรายการของแถมนะ คันนี้เป็นแคมเปญรายการของแถม ทุกรายการที่ขวัญจะพาลูกค้าดูนะคะ คือรายการของแถมทั้งหมด แต่ว่าเงื่อนไขสำหรับ รายการแถมเหมือนคันนี้ก็คือเป็นไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์และดาวน์ไม่เกิน 35% เท่านั้นค่ะ จะมีสเกิร์ตรอบคันแบบโมดูโลนะคะ ด้านข้างตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า City นะคะ ติดด้วย คันนี้เป็นของแท้ทั้งคันเลยนะคะ ในเรื่องของชุดแต่งจะเป็นของแท้ทั้งคันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้ารถค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ ก็จะเป็นของแท้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้คือติดตั้งเรียบร้อยค่ะ เป็นคิ้วกันสาดของแท้นะคะ กระจกมองข้างอย่างที่แจ้งไปจะเป็นสีดำ gloss black นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยค่ะ แบบนี้พร้อมกับพับไฟฟ้า มือจับด้านข้างนะคะ มือจับด้านข้างจะเป็นสีเดียวกันกับรถยนต์ค่ะ มือจับด้านข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์นะคะสำหรับรุ่นท็อป ถัดมานะคะในเรื่องของล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยขอบ 16 ค่ะ จะเป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะคะ เป็นลายนี้เลยมาจากโรงงานค่ะ สเกิร์ตที่ขวัญติดเป็นของแท้นะคะโมดูโลค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายของรถยนต์ น้ำมันเติมเบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์9195 E10 แล้วก็ E20 นะคะ สามารถรองรับได้ค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตำแหน่งด้านนี้ค่ะ เสาอากาศแบบครีบฉลามรุ่น RS นะคะ เขาจะเป็นสีดำ Gloss Black เช่นเดียวกันค่ะ สีดำ Gloss Black มีอะไรบ้างอย่างที่เห็นด้านหน้าจะมีกระจังหน้านะคะ มีกระจกมองข้าง มีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ รวมไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นของแท้ ตรงนี้คือมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นออปชัน เป็นฟังก์ชันของเขาเลยค่ะ อุปกรณ์เสริมถัดมานะคะ ที่เราติดตั้งเข้าไปด้านหลังจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ ติดตั้ง 2 จุดทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ เซ็นเซอร์จะเป็นของศูนย์นะคะ ไม่ใช่ของ Honda Access นะสำหรับเซ็นเซอร์จะเป็นของศูนย์เราค่ะ ด้านหลังรุ่น RS ก็จะมีสัญลักษณ์ RS แบบนี้ค่ะ มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ ติดตั้งอยู่ใต้บริเวณโลโก้ฝั่งด้านซ้าย สามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ในกรณีที่เราเข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลัง กล้องตรงนี้ก็จะทำงานทันทีเลยค่ะ เปิดขึ้นมา กรอบป้ายทะเบียนจะเป็นของศูนย์นะคะ ใส่ให้เรียบร้อย เพราะว่าเราต้องติดป้ายอยู่แล้วนะคะ ห้องสัมภาระท้ายตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างมาก แล้วก็มีกันความร้อนตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านบน ถังขยะ ม่านบังแดดนะคะ ตรงนี้จะเป็นชุด safety set ก็จะมีสายลากสายพ่วง แล้วก็ไฟฉายฉุกเฉิน หุ้ม belt ค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ ตรงนี้คือเตรียมใส่ท้ายรถเรียบร้อยค่ะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะมีในเรื่องของยางอะไหล่รถยนต์ค่ะ แม่แรงค่ะ อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนภายนอกนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ความเข้มตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มี 40 60 แล้วก็ 80% ค่ะ สามารถเลือกความเข้มได้เองนะคะ ตามความเข้มที่ลูกค้าต้องการ และอีกหนึ่งรายการที่ขวัญทำให้สำหรับ Honda City ก็จะเป็นเคลือบแก้วนะคะ ตรงนี้คือทำเคลือบแก้วให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับเคลือบแก้วเดี๋ยวขวัญจะมีใบรับประกันให้อยู่แล้วนะคะ อยู่เกตหน้ารถนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าให้เคลือบแก้วได้ทำให้จริงๆไหมนะคะ มีใบรับประกันให้ติดรถไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าทุกๆ 6 เดือนเราต้องสามารถนำเข้าไปเช็คได้นะคะ เราต้องเช็คแก้วด้วยค่ะ สรุปนะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันแบบโมดูโลนะคะ ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ของแท้ เซ็นเซอร์หลังของศูนย์2จุดนะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ นะคะ คิ้วซุ้มล้อที่ติดตั้งเข้าไปจากภายนอกนะคะ ส่วนนอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากตัวรถเขาอยู่แล้ว ถัดมาเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับภายในของรุ่น RS นะคะ เขาจะเป็นเบาะหนังกลับชนิดนุ่มสีดำนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังกลับชนิดนุ่มสีดำนะคะ ในเรื่องของตะเข็บตรงนี้นะคะ จะเป็นเย็บด้วยด้ายสีแดงสปอร์ตเลยค่ะ ตกแต่งด้ายแดงนะคะ ด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลย มือจับภายในจะเป็นแบบโครเมียมค่ะผ้ายางปูพื้นใส่ไว้ในรถให้เรียบร้อยนะคะ4ชิ้นค่ะ เป็นของแท้เลย เพราะว่าในเรื่องของผ้ายางปูพื้น ก็มากับตัวรถยนต์อยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราเปิดห้องสัมภาระท้ายมาโทษทีค่ะ เวลาที่เราเปิด ด้านหลังมานะคะ เปิดประตูด้านหลังมาเราจะเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือล็อกเด็กนะคะ ล็อกป้องกันเด็กนะคะ เวลาเราดึงลงไปแบบนี้ ปิดประตูเข้าไปจะเปิดจากภายในไม่ได้นะคะ ต้องเปิดให้จากข้างนอกเท่านั้น ถ้าไม่ใช้งานก็แค่เอาขึ้น ตรงนี้มีให้ทั้งสองข้างอยู่แล้ว ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วบันไดค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ที่เราตกลงกับทางลูกค้าก็จะเป็นคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคิ้วบันไดแบบ LED ก็จะมีไฟเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Honda City นะคะ เป็นโลโก้ City แบบนี้ เดี๋ยวขวัญจะพาดูข้างหน้านะคะ ไฟเขาจะเป็นไฟสีขาวนะสำหรับ Honda City ลูกค้าสังเกตนะคะ ไฟส่องสว่างเท้า เดี๋ยวนะ ไฟส่องสว่างเท้าเห็นไหมคะ ตรงนี้คือติดตั้งไฟส่องสว่างเท้าเรียบร้อยค่ะ ไฟส่องสว่างเท้าของ Honda City นะคะโฉมนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีเดียวกันกับคิ้วบันได LED ค่ะ เพราะว่าหลายท่านบอกว่าทำไมไม่ใช่สีฟ้า ไม่ใช่สีฟ้านะคะ สีฟ้าจะเป็นรุ่นเก่านะ เป็น Honda City รุ่นเก่า และก็ Honda Jazz ที่ไฟ ส่องสว่างเท้าและคิ้วบันไดแบบ LED จะเป็นสีฟ้าค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้ติดตั้งเรียบร้อยสว่างทั้งสองข้างเลย แป้นเท้าสปอร์ตนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็เป็น Air Auto นะคะ มีช่อง USB ให้2ตำแหน่งค่ะ บนพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันครบเลยนะคะ เป็นมีปุ่มรับสายวางสายนะคะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมี Paddle Shift นะคะ แล้วก็มี Cruise Control ตรงนี้คือมีครบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อนะคะ ตรวจเช็คด้านหน้าต่อค่ะ เห็นไหมคะ เปิดออกมาคิ้วบันไดจะเป็นคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ เปิดห้องสัมภาระท้ายจากด้านในเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ การเติมลมยางให้ดูฝั่งด้านคนขับตรงนี้นะคะ ด้านหน้า 33 ด้านหลัง 32 นะคะ เปิดประตูฝั่งคนขับมาจะเจอเลย เบาะปรับสูงปรับต่ำได้ค่ะ โยกขึ้นนะคะ ดันลงแบบนี้ ปรับเอนเบาะนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็จะเป็นตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้เลย ส่วนเปิดฝาถังน้ำมัน คันนี้จะเปิดจากด้านในนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตำแหน่งด้านบนตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นเปิดห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ก็คือดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นการเปิดนะคะ มีไฟตัดหมอกเปิดที่ก้านตรงนี้นะคะ การสตาร์ทรถยนต์เหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ บนพวงมาลัยก็มีฟังก์ชันครบเลยนะคะ มี cruise control มี paddle shift นะคะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พวกนี้ขวัญมีคลิปการใช้งานให้ลูกค้าหมดนะคะ เราทำเป็นคลิปขับจริงให้ดูด้วยนะคะ การใช้งานของเขา ถัดมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีกล้องหน้าที่ติดตั้งเข้าไปนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านหน้ารถตรงนี้ก็จะมีเอกสารนะคะ ใบรับประกันเคลือบแก้ว สมุดรับประกันตัวรถยนต์นะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย รวมถึงกุญแจรถยนต์อีก1ดอกค่ะ เดี๋ยวขวัญจะสตาร์ทรถยนต์นะคะ เหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ มาตรวัดจะเป็นสีแดงนะคะ หน้าจอ ตรงนี้ตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะคะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยได้ค่ะ เปิดปิดเครื่องเสียงก็ตำแหน่งนี้เลย ตอนนี้เวลา แล้วก็วันที่นะ ขวัญรีวิววันอังคารนะคะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ตอน 5:30 น.ก็คือตั้งเวลาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ มีช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ แล้วก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ เปิดปิดแอร์ก็จะเป็นตัวนี้เลย เพิ่มลดแรงลมนะคะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นอุณหภูมินะคะ ดูตัวเลขจากตรงนี้ได้เลย เลือกโหมดแล้วก็หมุนได้เลยนะคะ ว่าจะให้ลมออกช่องไหน แบบนี้นะคะ AC ให้เปิดเป็น on นะคะ ถ้า off แอร์ไม่เย็นจะมีแต่แรงลมค่ะ ตรงนี้ก็ลมหมุนเวียนในรถ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ปุ่ม Max Cool นะคะ เปิดแอร์ auto เข้าตำแหน่งเกียร์ R ค่ะ เดี๋ยวขวัญจะเข้าตำแหน่งเกียร์ R ให้ดูนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ดึงมาคันเกียร์ที่ตำแหน่งเกียร์ R กล้องสองภาพด้านหลังก็จะทำงานทันทีพร้อมกับปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับแบบนี้เลยนะคะ เขาจะทำงานทันทีเลยนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้ารถที่ขวัญติดตั้งจะเป็นของโมดูโลนะคะ ตอนนี้คือไฟกระพริบแบบนี้นะ เพราะว่าขวัญสตาร์ทรถแล้วมีไฟเข้าไปเลี้ยงกล้องนะคะ กล้องก็จะเริ่มทำงานทันที เวลาที่เราต้องการดึงข้อมูลเราสามารถดึงผ่านแอปบนมือถือได้เลย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะสำหรับการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะคะ สามารถดึงข้อมูลออกได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องถอด memory ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ เปิดไฟก็ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า ส่วนมาตรวัดก็จะเป็นสีแดงอย่างที่ขวัญแจ้งไป ฝั่งด้านซ้ายก็จะบอกในเรื่องของ รอบเครื่องยนต์นะคะ บอกเวลาเข็มไมล์รวม บอกน้ำมัน บอกอะไรทุกอย่างหมดเลย ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นความเร็วของรถยนต์นะคะ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่ดึงเบรกมือลงนะคะ ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนอยู่ที่มาตรวัดด้านหน้าทั้งหมดเลย พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เราจะทดสอบในเรื่องของ การทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ เมื่อเราเข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลังนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มีต้นไม้นะคะ มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลัง เซ็นเซอร์เขาก็จะทำงานทันทีเลยนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะถอยเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายจากสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ขวัญตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้จะนำขึ้นสไลด์แล้วนะคะ ขอบคุณคุณวิเชียนนะคะ มาไกลมากคันนี้นะคะ ลูกค้ามาจากสงขลาเลย ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อรถยนต์ Honda จากขวัญ ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย แล้วก็ลูกค้านั่งเครื่องมารับด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้านัดรับที่ภาคกลางนะคะ ลูกค้าเข้ามารับรถเองต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สนใจรถยนต์ Honda ทักขวัญได้ตลอดเลยนะคะ ที่เพจหรือทางไลน์ได้ คลิกใต้ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ